การที่พุทธอิสระ พร้อมด้วย บรรดาสาวกทั้งหลาย สองร้อยคน เดินทางไปยังสถานทูตสหรัฐอเมริกา คสช.ช่วยอธิบายหน่อย ว่าไม่เข้าข่ายเรื่องการชุมนุมเกินห้าคนยังไง กลุ่มที่ต่อต้าน เรื่องการสัมปทานรอบที่ยี่สิบเอ็ด ต่างกรรมต่างวาระหลายครั้ง ช่วยอธิบายหน่อยว่าไม่เข้าเรื่องการชุมนุมเกินห้าคนอย่างไร สาวกพุทธอิสระ นำประชาชนไปที่สน.ทุ่งสองห้อง ตัวเลขผู้จัดการ ก็บอกว่าเป็นเรือนพัน ไม่เข้าข่ายเรื่องการชุมนุมเกินห้าคนอย่างไร ถามว่ามีความแตกต่างใดๆ กับนักศึกษาทั้งสิบเอ็ดคนหรือไม่ มันแตกต่างอย่างเดียว ก็คือพุทธอิสระ เป็นพระอาจารย์ของผู้ที่มีอำนาจ แปลความกันง่ายๆว่า ถ้าชุมนุมกันเกินห้าคน แล้วรัฐบาลได้ประโยชน์ซึ่งความจริงก็เห็นประโยชน์ไม่เจอแล้วครับ แต่ความหน้ามืดตามัว เห็นกงจักรเป็นดอกบัวเนี่ย มันยิ่งตอกย้ำคำว่าสองมาตรฐาน ถ้ายกประโยชน์ให้กับพุทธอิสระ แล้วมาเอาโทษกับสิบเอ็ดนักศึกษาเนี่ย ถามดิครับว่า คำว่าสองมาตรฐาน ซึ่งความจริงจะพูดสองมาตรฐานก็ไม่ถูกนัก เพราะมันไม่เคยมีมาตรฐานเลย แม้แต่เพียงมาตรฐานเดียว